ลูกหาบที่หน้ามันด้าน อาจารย์เขา dislike อยู่เกตสันดานมาหมาให้เอาปากกามาติ๊กไว้ ถ้าของมึงยังไม่ถึงอย่าเสือกทะลึ่งมาคิดไฟแรงม้าของมึงแค่เวฟ100 ซีซีมันน้อยกว่าบิ๊กไบค์ไอสัตว์กระตุกไม่ทีไรก็อยากปะทะทุกทีไอเหี้ยตัวไหนที่บอกว่าเก่าก็เจอกูเผาเป็นเท่าทุลี ต้องกล่าวขานชื่อกูในสัตวรรษทุกปีระดับมึงเป็นแค่เทพขี้กากแต่กูว่าสากยามุนีเดี๋ยวเริ่มจากบาร์แรกกระแทกไปทับบาร์หลังที่เขามึงบนหัวหักบนโดนกูงัดคาหนัง ไก่ยังกากสัตว์เวลาขับยามขันระวังที่บอกว่าปากจัดจะโดนกูมัดตาสั่งกูปล่อยมึงฝืนยันยอโดยที่ไม่ขอคำหนึ่งถ้าคิดว่าถึงกันพอมึงได้แค่สองตำลึงขึงลำคอจนพวกมึงขอลำพึงที่มือกูถือกำรอเพื่อจะมาถอนฟันมึงไงเชี่ยพวกที่สิ้นคมนี้มันชอบครวญครางอยากจะยิ่งยงอยู่บนยอดบัวงามเจอสันดานลูกย่างบางคนไอ้พวกโง่เสือกงมลงไปก้มตัวตามเรืออับปางเพราะไม่แล่นตามลมมึงเลยจมไหลนองอยู่ในคลองไหลวนนั่งแหกหน้าเอามาวนขายรอไอ้ลูกแง่สายขออมกระดอหลายคนนี่อยากได้คำแต่กูไม่ให้อยากได้สัมผัสกูฉีกแจกส่งข้อมูลเข้าเซลล์ประสาทใช้ปากตวาดจนตีบแตกเด็ดจนหัวพ่อมึงถลอกเอางอกมันกลับมาหนีบแหนบเด็กกระจอกไม่มีระดับกูจับมาผัดใส่บีดแดกสะอึกแต่พวกกูมีปึกคำคมคาย
ลูกตะกั่วกูพุ่งไม่หยุดวิถีกระสุนหมุนตามกองไก
เชี่ยไล่ทำศึกกูเริ่มจะฝึกก่อนบรรจงไป
On stage จะค่ำยันดึกกูมากับหนึ่งศึกวันธงชัย
มึงแรปสะอึกแต่พวกกูมีปึกคำคมคาย
ลูกตะกั่วกูพุ่งไม่หยุดวิถีกระสุนหมุนตามกองไก
สัตว์ไล่ทำศึกกูเริ่มจะฝึกก่อนบรรจงไป
On stage จะค่ำยันดึกกูมากับหนึ่งศึกวันธงชัยมึงก็คงจะรู้ว่าพวกกูไม่ธรรมะธรรมังอ่ะวัดได้ทั้งสมองนี่อยากจะลองพละกำลังอ่ะ
มึงทำตัวหมาหมามาโชว์ต่อหน้าทละกำนันเก่งหรือกาดกันมาจากไหนพวกกูก็ไม่บรรยาบรรยังไอสัตว์
ไหนที่เรียกกันว่าความสามารถคนที่เก่งจริงกูว่าตามหายากคือพวกคุณแรปกันทุกวันน่าจะปิดกันประจำแต่มันกลายเป็นพลังหมาบ้ากูกัดลงจนมันจมที่เขี้ยวเห็นมึงเปรี้ยวทุกวันไอ้พวกลูกกะหรี่ที่ชอบเที่ยวทุกวันแล้วถ้ามึงรู้ว่ามึงยังไม่เจ๋งก็อย่าเสือกไปเที่ยวทุลังชักปืนออกมายิงเนี่ยเป็นแบงก์กันควยลูกอีดอกมึงชอบแซะจังไม่มีกระดูกให้มึงแท้กันแล้วก็หัวมึงเคยโดนตบสแปะยังวัดกันไปเลยครับไปแทงจริงโยนศพให้อีแรงกินควายกูทำมึงสยบว่าแท็กนี้คือที่สองมากับแชมป์รินเศษเสี้ยวของมึงที่เหลือมึงก๊อปกูเหมือนไม่ยันสไตล์กูซัดมึงน่วมจนตามึงเหลืองกูแงที่เหลือทำเสือกระจายแปะที่หัวเป็นลายที่สวนกูมีเป็นล้านก็เหลือสบายถ้าเกิดว่ากูเอาจริงขึ้นมาจะพวกขี้หมาจะเหลืออะไรกูซัดว่ามึงหลับไม่มีจัดแสดงปากสมองมึงงำจัดทำเหมือนอย่างมันแรงกูไปสัตว์ทำมึงดับทำมึงสัตว์แสลงแล้วทำพวกมึงแค้นกันตามมันอาจจะแดงเครื่องกูมันติดมึงไม่อาจจะแซงแล้วถ้าคิดว่าปลอดภัยกูจะปาดมาแทงแพนิคยันประสาททำมึงหวาดระแวงถ้าสมองไม่เต็มร้อยแล้วกูหักคะแนนทำที่มึงว่าเจนชิปแต่กูคิดทุกวันนะที่บอกว่ามึงเฟี้ยวแล้วกูเคี้ยวกันทุกอันถ้าพวกมึงไม่นั่งเคี้ยว